สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการถอดซ่อมเรือนไมล์นะครับของ Benz w สองศูนย์สาม โฉมตาถั่วนะครับ ซึ่งเป็นกันเยอะมากนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นฮิตนะครับ ที่จอวิดีโอจะไหม้หรือไม่ก็ดับไปเลยนะครับ บางคันก็ไหม้เป็นรอย บางคันก็ถึงขนาดว่าจอดับไปเลยนะครับ ไม่ยากครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ สำหรับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีแค่นี้เองนะครับเนี่ยครับ เป็นลวดนะครับ อันนี้ผมเอา ลวดสายไฟนะครับ เน้นว่ามันจะต้องเล็กๆและแข็งๆนะครับ เพราะมันจะต้องสอดเข้าไปความยาวก็ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ สอดเข้าไปปลดล็อกด้านในนะครับนะครับ เอ่อบางท่านอาจจะใช้ลวดก็ได้ครับ ลวดแข็งๆหน่อยนะครับ มาดูกันครับ อ่าอันนี้เป็น หน้าตาเรือนไมล์นะครับ อ้าวนี่ว่ามันมันเป็นยังไงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับหน้าจอวิดีโอมันเป็นรอยนะครับ คันนี้มันเป็นรอยเป็นรอยเอ่อ มันอาจจะ เอ่ออาจจะด้วยอายุรถนะครับ แล้วมันก็ร้อนก็ทำให้มันไหม้อย่างนี้นะครับ เป็นรอย ซึ่งโฉมตาถั่วเนี่ยจะเป็นกันเยอะมากนะครับ จอวิดีโอนี้หาซื้อง่ายครับ ตามออนไลน์ แต่ว่าเป็นออนไลน์จากต่างประเทศนะครับ เพราะว่าของออนไลน์ในบ้านเราเนี่ยไม่มีครับ แล้วผมก็ไม่ได้เช็คราคาด้วยว่าร้านอะไหล่เบนซ์เขาขายกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราสั่งจากต่างประเทศเนี่ยมาถึงบ้านเราเนี่ยมาถึงบ้านมาถึงเรานะส่งพร้อมเนี่ย ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวจอวิดีโอนี่นะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราก็ซื้อมาเปลี่ยนเองเลยนะครับ อันนี้คือมันเป็นรอยแต่ว่ามันใช้งานได้ครบนะครับเนี่ยผมจะกดให้ดูนะครับ ตัวเลขติด แล้วก็เนี่ยครับพวกเมนูต่างๆใช้งานได้นะครับเนี่ยครับ นะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ นะครับ เมนูต่างๆใช้งานได้นะครับเนี่ยครับ แต่ว่าด้วยที่ว่ามันเป็นรอยไหม้แบบนี้มันก็ไม่หล่อใช่ไหมครับมันดูไม่หล่อนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ เพราะว่าผมสั่งอะไหล่มาส่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ดูกันอ่ะมาดูกันนะครับ เอ่อสำหรับที่จะถอดจะถอดจอมันเนี่ยมันมีแค่ปลดล็อกสองด้านคือซ้ายกับขวานะครับ เรามาดูฝั่งด้านขวาเนี่ยครับมันจะมีรูอยู่นี่ครับรูนี้เห็นไหมครับ เนี่ยครับมันเล็กๆเราจะต้องหาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาลวดนี้สอดเข้าไป เอามาดูครับ เอาลวดนี้สอดเข้าไปนะครับ นะครับแทงเข้าไปตรงๆนะครับ ตรงๆนะครับ เพื่อไปไปปลดล็อกมันนะครับ ตรงๆเลยจะต้องแข็งๆนะครับ ให้มันดังกึกอ่าเนี่ยกึกแล้วพอกึกแล้วเราก็ ขยับ ขยับออกมานิดนึงขยับตัวอ่าขยับได้แล้วเนี่ยด้านนี้เห็นไหมครับขยับออกมาไว้ก่อนนิดนึง เสร็จแล้วเราก็มาทำอีกแบบเดียวกันด้านซ้าย นี่ด้านซ้ายนะครับ เนี่ยมันจะมีรูเห็นไหมครับ ด้านซ้ายมันก็จะมีรูอยู่ตรงนี้แหมครับมีรูอยู่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราก็ เอาลวดนี่แหละครับแทงเข้าไปครับ แทงเข้าไปตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมต้องมือหนึ่งทำมือหนึ่งจับกล้องนะครับ นี่ครับ แทงเข้าไปตรงๆนะครับ ให้มันกึก อ่า เนี่ยกึก พอมันกึกปุ๊บ เราก็ ขยับออกมาครับ เดี๋ยวปิด ปิดสวิตช์ก่อน เราก็ขยับออกมา ดึงออกมานะครับ เดี๋ยวต้องออกแรงหน่อยนะครับ หา ต้องหาที่มัน ที่มันดึงได้ ขยับดึงออกมา อ่า เนี่ยครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว พอออกมาแล้วเราก็ต้องเลื่อนพวงมาลัยนะครับ เลื่อนพวงมาลัยออกมาให้สุดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ถอดจอออกมาได้นะครับ เลื่อนพวงมาลัยออกมาให้สุดเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้มันเป็น เป็นไฟฟ้านะครับ เนี่ยผมเลื่อนออกมาให้สุดแล้วก็เลื่อนลงครับ เลื่อนลงให้สุดเลยนะครับ เลื่อนลงสุดแล้วเราก็อ้าว ดึง ดึง ดึงตัว อ่ะ เรือนไมล์ออกมาเนี่ยครับ ออกมาแล้ว พอออกมาปุ๊บนะครับ มันจะมีปลั๊กอยู่ด้านหลังแค่ตัวเดียวนะครับ เนี่ยครับ จะมีปลั๊กอยู่ด้านหลังตัวเดียว ซึ่ง เอ่อ ไอตัวปลั๊กเนี่ย มันจะเป็นล็อก มันจะเป็นล็อกแบบล็อกพิเศษนะครับ ก็คือเราอย่าไปงัดไปแงะ อย่าเอาอุปกรณ์อะไรมางัดนะครับ ตรงล็อกเนี่ยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาแล้วผมจะให้ดูนะว่ามันเป็นล็อกยังไงนะ ตรงนี้มันอยู่ลึกนิดนึง เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะมีปลั๊กอยู่แค่ตัวเดียวแค่นี้แหละครับ ถ้าเกิดท่านไหนทำไม่ได้นะ ส- สงสัยยังไงก็ ถามผมได้นะ เอ่อ เม้นมาถามผมได้ครับ ยินดี ยินดีให้คำปรึกษายินดีนะครับ ช่วยๆกันจะได้ประหยัดตังค์นะครับ เพราะว่าราคาอะไหล่มันไม่แพงอ่ะ แค่ประมาณพันกว่าบาทเองเนี่ยครับ เรากด ก่อนที่จะปลดล็อกนี่เรากดให้มันจมลงไปนะครับ แล้วเราก็เลื่อนออกปึ๊บ อ่า นี่มันก็ออกแล้ว ฟึบ เลื่อนปึ๊บ อ่า นี่ครับ เลื่อนสุดมันก็ออกมา โอ้ ต้องระวังนิดนึงนะ นะครับ ก็ยกออกมาได้แล้ว นี่นะครับ ยกออกมาได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้ดูล็อกตัวนี้นะครับ ไอ้ที่สายมันเนี่ยนะครับ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวเพื่อนเห็นไม่ชัดนี่นะครับ ก็คือ เอ่อ เนี่ย เดิมทีมันจะอยู่อย่างนี้เนาะ มันจะล็อกอยู่แบบนี้ มันจะล็อกอยู่แบบนี้เนี่ยครับ นี่ล็อกแบบนี้ มันล็อกแบบนี้ เราก็ก่อนที่เราจะเลื่อนตัวนี้ออกนะ เลื่อนตัว ตัวคันโยกเนี่ยออก เราก็กดตัวนี้ลงนะครับ กดตัวเนี้ย เนี่ย มันจะมี มันจะมีตัวเนี้ย มันจะ มันจะดันไว้ เนี่ย เรากดลง กดลงแล้วเราก็โยกคันโยก ฟึบ มาอย่างนี้ พอโยกคันโยกลงมาสุดปุ๊บเนี่ย มันก็ออกเลยอัตโนมัตินะครับ เนี่ยครับ มีอันเดียวแค่นี้นะครับ อ่า ง่ายๆครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาไปเปลี่ยนครับ เดี๋ยวถอดให้ดูเลย ถอดให้ดู เปลี่ยนให้ดูเลยนะครับ แล้วเสร็จเดี๋ยวเอามาใส่ว่าใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะ ครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ สั่งอะไรมาแล้ว มาส่งแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาหาวิธีแกะนะครับ ว่า เจอแล้วแหละเนี่ยครับ มันมีล็อกอยู่ตรงนี้ มีล็อกหนึ่งตัวนะครับ สองตัวนะครับ แล้วก็มี ด้านหลังหนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะครับ มีล็อกอยู่ทั้งหมดห้าตัว เอ่อ ก็น่าจะแกะไม่ยากดูแล้วเนี่ยครับ เป็นล็อกอย่างนี้ เดี๋ยวต้องหาอะไร อ่า ไขควงแบนนะครับ ไขควงแบนแงะหน่อยก็น่าจะได้ละ แต่ต้อง ระวังหักอย่างเดียว ผมกลัวกลัวจะหักนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆแงะ อ้าวนี่ ออกแล้วครับ นี่นิดเดียวเองครับ ไม่ได้ทำแรงเลยนะครับเนี่ย อ่า มาดูตัวนี้อีกครับ ค่อยๆ แรงเดี๋ยวหักนะครับ อ้าว ออกแล้วครับ ออกไปสองตัวละ เนี่ยครับ ขยับเริ่มขยับได้แล้ว อ่า มาดูอีกตัวครับ ตัวนี้ อ้าว ด้านออกหมดแล้ว ด้านนี้ออกหมดแล้วนะครับ นี่ครับ อ้าออกมาแล้ว เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ อึ๊บ อ่า อีกด้านนี้ ต้องระวังระวังนะครับ ต้องระวังจะหัก แกะด้านนี้ เป็นล็อก อึ๊บ อ่า นี่ออกแล้วครับ ออกแล้ว ค่อยๆ นิดเดียวครับ ยกนิดนึงแล้วก็ดันออก ใช้นิ้วเนี่ย ใช้นิ้วช่วยดันครับ อย่าไปใช้อย่างอื่น เดี๋ยวมันจะเสียหายได้นะครับ ใช้นิ้วช่วยดันนี่ออกมาแล้วครับ ยกปึ๊บ อ้าว นี่ครับ ออกมาแล้ว เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยมัน มีรอยเหมือนไหม้นะครับ เหมือน เอ่อ จอวิดีโอมันไหม้ครับ มันเป็นรอยนะครับ เป็นรอยจอวิดีโอไหม้ก็จุดประสงค์คือต้องการจะเปลี่ยนตัวนี้แหละ ต้องการจะเปลี่ยนจอวิดีโอเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ถอด อันนี้มานี่ตัวนี้ยังติดมาด้วยนะ ตัว ตัวรีเซ็ตเนี่ยครับ เนี่ยครับ ตัว สำหรับรีเซ็ต สำหรับปรับ แสงไฟอะไรเงี้ยนะครับ ติดมาด้วยอย่างนี้เลยนะครับ เราต้องระวังอย่าไป วางทับเดี๋ยวมันจะหักตัวนี้นะครับ คราวนี้ก็มาหาวิธีถอด มาหาวิธีถอดตัวนี้นะครับ ค่อยๆดู ใจเย็น เพราะว่าอันนี้ผมก็ DIY นะครับ DIY ตัวแผงวิดีโอมันอยู่ข้างในเนี่ย แต่มันมีตัวนี้ประกบอยู่ นะครับ เท่าที่สังเกตแล้วมันไม่มี ไม่มีอะไรเลย เราก็ต้องต้องแกะนะครับ ก็น่าจะเป็นล็อก เพราะส่วนใหญ่ Mercedes-Benz เขาก็จะเป็นล็อกนะครับ จะทำเป็นล็อกล็อกไว้ เราก็ค่อยๆแกะดู ไม่ใช้อย่างอื่นนะ ใช้นิ้วเนี่ยแหละครับ ดีที่สุดนะครับ ถ้าใช้ของแข็งเนี่ยเดี๋ยวมันจะแตกหักได้ อ้าวเนี่ยครับ หลุดออกมาแล้ว นะครับ เนี่ยตัวฝาประกบหลุดออกมาแล้ว เดี๋ยวเช็ดฝุ่นซะหน่อยก็ใช้ได้นะครับ เช็ดฝุ่นซะหน่อย เนี่ยก็เห็นตอนนี้เห็นจอวิดีโอแล้ว เนี่ยที่เสียหายที่เราต้องการนะครับ นี่ก็เป็นล็อกอีก เนี่ยจะมีล็อกอยู่สองล็อกข้างล่างนี้มีล็อกนะครับ ก็ต้องก็ต้องค่อยๆดันล็อกนี่แหละ ดันล็อกนี้ออกนะครับ ค่อยๆ ค่อยดันขึ้นนะครับ ดันปึ๊บ เดี๋ยวดูนะครับ ปึ๊บ เนี่ยดันให้มันหลุดจากล็อก ใช้ใช้นิ้วดีที่สุดนะครับ อย่าใช้อย่างอื่น เดี๋ยวมันจะเสียหายได้ อึ๊บ ออกก็ยัง เนี่ยอ่า ออกมาแล้วครับ อึ๊บ นี่ครับ ออกมาแล้ว เนี่ยครับ ตัวจอวิดีโอที่เสียหาย เดี๋ยว ต้องคราวนี้ต้องมาดูว่าจะเอาสายแพรมันออกยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูสิ มีอะไรยึด อ้าว ไม่มีนะครับ ยกออกมาได้เลย นี่ครับ ฝาหลังยกออกมาได้เลย อ้าว นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ข้างหลัง เนี่ยสายแพร เราก็หาวิธีถอดสายแพรครับ หาวิธีถอดสายแพรนะครับ ดู อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นล็อกอีกอะไรครับ Mercedes-Benz อ่ะ เนี่ย เอานี่ เห็นนี่ครับ เห็น เห็นแล้ว เห็นตัวล็อกสายแพรแล้วครับ อยู่ข้างหลังนี่ เป็น เป็นเหมือน อ่า สีดำๆเนี่ยครับ ตัวล็อก อ่า เราก็ เราก็ ปลดล็อกนะครับ ต้อง เนี่ยใช้นิ้วดีที่สุดนะครับ ใช้นิ้วปลดล็อกมัน ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวตรงอื่นจะเสียหายด้วย ค่อยๆ ปลดล็อก เนี่ย ผมใช้เล็บนะครับ ใช้เล็บค่อยๆ ค่อยๆแงะขึ้น ปึ๊บ อ้าว นี่หลุดออกมาแล้วครับ นี่ล็อกหลุดออกมาแล้ว อ้าว นั่นไปแล้ว เห็นไหมครับ สายแพร อึ๊บ อ้าว นี่ครับ ออกมาแล้ว ตัวนี้ เสียหายนะครับ เนี่ย เนี่ยคือหน้าจอมันไหม้อย่างนี้ เป็นรอยอย่างนี้นะครับ หน้าจอไหม้ เนี่ยครับ อืม เดี๋ยวมาเปลี่ยน ของใหม่นี่ผม สั่งมาจากต่างประเทศนะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวใหม่นะครับ เขาก็แพ็คมาอย่างดีแหละ เนี่ยแพ็คมาอย่างดีติด ฟิล์มใสมาอย่างดีนะครับ เนี่ยติดฟิล์มใสมาเนี่ย เนี่ยครับ เขาติดเขาจะวางเนี่ยติดฟิล์มใสมาเลยครับ มีฟิล์มแล้วก็ เราก็มาแกะฟิล์มออกนะครับ แกะฟิล์มมันจะมีฟิล์มติดมาเนี่ยเนี่ยเราก็มาแกะฟิล์มนี้ออกเห็นไหมครับ เขาจะปิดฟิล์มมาสองด้านเลย นะครับ เนี่ยปิดฟิล์มมาทั้งหน้าทั้งหลังเลยจะมีแผ่นฟิล์มอย่างเงี้ยปิดมาทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เนี่ยเราก็มาแกะฟิล์มออกด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็อย่าเอามือไปแตะจับเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนิ้วมือเรานะครับ จับนี่จับด้าน จับด้านด้านสันมันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นรอยนิ้วมือ อ่ะ แล้วก็ ก็ต้องใส่ถอดยังไงใส่อย่างนั้นครับ ถอดยังไงก็ใส่กลับเข้าไปให้เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวจัดให้เพื่อนๆเห็นด้วยนี่ครับ ใส่เข้าไปให้เหมือนเดิมครับ ใส่ ใส่ตัวจอเข้าไปก่อน ใส่ข้างบนก่อนนะครับ ดันดันใส่ข้างบนเข้าไปในล็อกก่อน แล้วข้างล่างก็ดันขึ้นนิดนึง ปึ๊บ วางเข้าไปในล็อก อ่า นี่ครับ มันมีล็อกอยู่แค่สองตัวครับ ข้างบนก็มีล็อก เราก็เสียบเข้าไปข้างบน แล้วก็ ยก ลงไปนี่ครับ ข้างล่างมันก็เป็นก้ามปูเลยครับ เป็นก้ามปูสองตัวเนี้ย มันก็จะล็อกไว้แค่นั้นเองครับ เนี่ย นี่ก็ ก็เนี่ยอยู่แล้ว เสร็จแล้วเราก็มาใส่ สายแพร สายแพรก็ใส่ที่เดิมครับ นี่โยกไอตัวล็อกมันเห็นไหมครับ นี่นี่ตัวตัวล็อกมันนะครับ นี่ตัวล็อกมันเห็นไหมครับ นี่ครับ เราก็ใส่สายแพรเข้าไป ตึ๊บนะครับ ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกเขา อ่า แล้วก็เอา เอา ตัวกิฟล็อกเนี่ยเข้าไปล็อกด้านหลังนะครับ ตัวกิฟล็อกเขาล็อกอยู่ข้างหลัง เป็นตัวกดล็อกอยู่ด้านหลังนะครับ ใส่ตัวกิฟล็อกเข้าไป ถ้าตรงล็อกนี่จะใส่ง่ายมากนะครับ ถ้าไม่ตรงล็อกก็เลื่อนเลื่อนหาหน่อย เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหน่อยนะครับ กดให้ดังกึ๊บเลยนะครับ อ้าว อ้าว กึ๊บแล้วครับ อืม ตรงล็อกนะครับ กึ๊บละ อืม ของใหม่มันก็จะยากนิดนึงเนาะ เนี่ย คือถ้าไม่ตรงล็อกเนี่ย มัน มันยังไงมันก็ไม่ลงนะครับ แต่ถ้าตรงล็อกมันจะกึ๊บเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ก็ ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นฝาครอบก็ครอบกลับไปเหมือนเดิมครับ ครอบกลับไปก็กดให้มันลงล็อก นะครับ นะครับ กด สองทีก็ลงแล้วล็อก ข้างบนก็ไม่มีอะไร ไล่ อ่ะ กลับเข้าล็อกเหมือนเดิมแล้ว นะครับ ตรงไหนมีฝุ่นก็ เป่าได้นะครับ ประมาณนี้ครับเนี่ยใส่เข้าไปแล้ว ใส่กลับเข้าไปแล้วก็ เอาประกอบกลับครับ ใส่เข้าไปในฝานี่ฝาหลังเขา นี่ฝาหลัง อืม แล้วก็มีฝาหน้า ตรงนี้มีรูนะ มีรูเหมือน มีรูเหมือนต้องขันน็อตอะแต่ไม่ดีไม่มีน็อตเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ถอดน็อตไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่ เออไม่มี ไม่มีที่ขัน อ๋อ เนี่ยครับ เท่านี้เองไม่ไม่มีน็อตเลยนะครับ ไม่มีน็อตเลยสักตัวนะครับ อ่ะก็ใส่กลับเข้าไปครับ ฝานี่มีฝุ่นหรือเปล่าไม่มีเนาะฝานี้ก็สะอาดดีนะเนี่ยเราก็ใส่กลับเข้าไปครับ อืมกลับเข้าไป กลับที่เดิมไป อืม อืม นะครับ ดันกิ๊บดันกิ๊บให้มันเข้าที่เดิม เข้ามันก็จะกึ๊บ มันเข้าที่เดิมมันก็จะกึ๊บนะครับ อ่ากึ๊บกึ๊บนี่ครับ เข้าที่เดิมมันก็กึ๊บอ่าอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็ให้มันเข้าที่เดิมไป อ่ากึ๊บ กึ๊บ กึ๊บเนี่ยเข้าล็อกแล้วนะครับ ล็อก เนี่ยครับล็อกเขา อ่ะก็เนี่ยครับเข้าล็อกเรียบร้อย นะครับ สำหรับ การถอด เรือนไมล์ของ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม โฉมตาถั่วนะครับ เนี่ยถอดเรือนไมล์มาเปลี่ยน เปลี่ยนตัว หน้าจอวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเอาไป ใส่ให้เพื่อนๆดูว่ามันจะติด ปกติไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ เปลี่ยนหน้าจอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเอามาประกอบกลับเข้าที่นะครับ อ่ะ มาดูกันครับ ประกอบกลับก็เหมือนเดิมเลยง่ายๆครับ ค่อยๆสอดเข้าไป เพราะตรงนี้มันจะแคบนิดนึงนะ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปครับ นี่ครับ ในรูนี้เลยนะครับ เล็กๆนี่นะครับ นี่นะครับ ก็เสียบกลับเข้าไป เสียบไม่ยากนะครับ มีตัวเดียวเสียบกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ปึ๊บเข้าไปครับ แล้วก็ดัน แล้วก็เอาเลื่อน เลื่อนตัวเลื่อนนี้นะครับ ตัวเลื่อนนี้เลื่อนขึ้นไป จึ๊บ อ่า นี่ครับ ก็เนี่ยแน่นละ ก็คือถ้ามันเลื่อนเข้าได้สุดเนี่ยมันล็อกเนี่ยแสดงว่าแน่นละ แล้วก็ดันตอนใส่นี่ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ อ่า ลวดแล้วนะครับ ก็คือดันเข้าไปเลย กึ๊บเดียวเลยนะครับ ผลักเข้าไปเลย กึ๊บ ทีเดียวนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยผมจะผลักเข้าไปเลยตอนใส่นะครับ ผลักเข้าไป จับดีๆแล้วก็ผลัก กึ๊บ นี่ครับ นี่ฝั่งนี้แน่นละ มันนี่แก๊ปเห็นไหมมันจะสองแก๊กแค่นั้นเอง เพราะมันมีล็อกด้านนี้แก๊กหนึ่งแล้วก็ล็อกอีกด้านนี้แก๊กหนึ่งเนี่ยครับ เนี่ยครับ สองแก๊ก แค่นั้นเองครับ เนี่ยแน่น แน่นเลยครับ อ่า เดี๋ยวมาดูว่า เดี๋ยวมาดูว่า เป็นไงเปลี่ยนแล้วใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับ มาลุ้นกันครับ อ่า เดี๋ยวเปิดหน้าจอนะครับ ปึ๊บ อ้าว โอ้โห เป็นไงครับ นี่ครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ เป็นไงครับ ใสปิ้งเลย เนี่ยครับ ใหม่ ใหม่กิ๊กเลยครับ ใหม่มาก อ้าว มาดูเมนูต่างๆนะครับ มาดูเมนูต่างๆ เป็นไงครับ โอ้โห นี่ครับ ใช้งานได้ปกติครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เข้าเมนูเมนูนะครับ หน้าจอใหม่กิ๊กเลยนะครับ ใหม่ใสปิ้งเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ใส่เรียบร้อย ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ นี่ครับ โอ้ ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย เดี๋ยวลองเปิดไฟดู อ่า นี่ครับ เปิดไฟ ติดปกตินะครับ ใช้ได้ครับ ครับ นะครับ หน้าจอใช้ได้ปกติ <laughs> ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดสงสัยหรือว่า เอ่อ ทำไม่ได้ยังไงก็เม้นต์มาใต้คลิปนี้นะครับ ช่วยๆกันจะได้เซฟเงินในกระเป๋านะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ โชคดีครับทุกคน สวัสดีครับ